สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสโลวีเนีย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสโลวีเนียซึ่งตรงกับวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ความว่า พณท่านนางนาตาซาพีสมูซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียกรุงลูบริยานาในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสโลวีเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสโลวีเนีย ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสโลวีเนียได้เจริญงอกงามอย่างเป็นที่น่าพอใจยิ่งข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธไมตรีอันดีดังกล่าวจะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการเสริมสร้างความร่วมมือในทุกๆด้านให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนเทคโนโลยีดิจิทัลและความมั่นคงทางอาหารอันนำไปสู่ประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์รีคลัสเตอร์จัดแสดงข้อมูลทางธรณีวิทยาที่เกิดกับพื้นผิวโลกที่เมืองเนิร์ดลิงเงนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 23 มิถุนายน 2568 เวลา 14:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ริสคราเตอร์ เมืองเนิร์ดลิงเกน พิพิธภัณฑ์นี้เปิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1990 แสดงข้อมูลและตัวอย่างทางธรณีวิทยาที่เกิดกับพื้นผิวโลก โดยเฉพาะปรากฏการณ์การเกิดหลุมอุกกาบาตของเนิร์ดลิงเกนริสเป็นหลุมอุกกาบาตที่มีความสำคัญและมีสภาพสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ลักษณะทางธรณีวิทยาของขอบหลุมชัดเจน เพราะถูกกัดกร่อนจากธรรมชาติน้อย เมื่อประมาณ 15 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์น้อยชนโลก ความเร็วประมาณ 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผลกระทบนี้ปล่อยพลังงานจำนวนเท่ากับระเบิดฮิโรชิมา 100,000 ลูก ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในรัศมี 100 กิโลเมตร และเกิดหลุมอุกกาบาตในบริเวณนี้เรียกว่าเนิร์ดลิงเกนริส มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 25 กิโลเมตร แรงกระแทกก่อให้เกิดผลกระทบทางธรณีวิทยาหลายอย่าง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการส่วนต่างๆ เช่นประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา และสภาพพื้นที่บริเวณเนิร์ดลิงเกนริส ก่อนเกิดปรากฏการณ์อุกกาบาตพุ่งชนผิวโลกจนถึงปัจจุบันเช่นวิวัฒนาการของทะเลสาบ สิ่งมีชีวิตในทะเลสาบ แม่น้ำ และการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในปัจจุบัน ห้องจัดแสดงหินแร่ชนิดต่างๆ ตัวอย่างอุกกาบาต ฟอสซิลที่ขุดพบได้จากบริเวณเนิร์ดริงเกนริส และบริเวณหลุมอุกกาบาตอื่นๆทั่วโลก แสดงให้เห็นว่าคนและสัตว์ใช้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้ ชั้น 2 อธิบายการเกิดระบบสุริยะจักรวาล ตัวอย่างอุกกาบาตที่เกิดจากการพุ่งชน และหลุมอุกกาบาตจากการพุ่งชนบนดาวเคราะห์และดวงจันทร์ รูปแบบการก่อตัวของหลุมอุกกาบาต ความรู้เกี่ยวกับจักรวาลและดาวเคราะห์วิทยา การนำเสนอเข้าใจง่าย มีตัวอย่างอธิบายชัดเจน และใช้สื่อมัลติมีเดีย หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับปรากฏการณ์อุกกาบาตชนพื้นผิวโลกของเนิร์ดลิงเกนริส เช่นหินโคไซต์และหินชูไว้ เป็นหินแร่ควอตซ์เกิดจากเศษซากฝุ่น และฝุ่นผงที่หลอมละลายจากการกระแทกกับพื้นผิวโลก จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์ คือส่วนจัดแสดงหินจากดวงจันทร์ หมายเลข 66075 ที่นาซามอบให้พิพิธภัณฑ์ หินนี้ได้จากภารกิจอพอลโล 16 เมื่อคริสต์ศักราช 1972 เนิร์ดริงเกนริสเป็นหนึ่งในสถานที่ฝึกนักบินอวกาศของนาซาโดยเฉพาะภารกิจอพอลโล เนื่องจากมีลักษณะทางธรณีวิทยาใกล้เคียงกับพื้นผิวดวงจันทร์ นักบินอวกาศจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหินที่เกิดจากการกระแทกของดาวเคราะห์ เพื่อจะได้เก็บตัวอย่างหินบนดวงจันทร์มาศึกษาวิจัยต่อ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์นักบุญเกออกอยู่ใจกลางเมืองเนิร์ดลิงเงนสร้างปีคริสต์ศักราช 1427 เสร็จสมบูรณ์คริสต์ศักราช 1505 สถาปัตยกรรมแบบกอธิกตอนปลายโครงสร้างเพดานโค้งสูงกระจกสีและซุ้มประตูแหลม โบสถ์นี้ใช้หินชูไว้ที่เกิดจากอุกกาบาตพุ่งชนโลกบริเวณเนิร์ดลิงเงนริสเป็นวัสดุหลักก่อสร้างโบสถ์ ส่วนพื้นโบสถ์ทำจากหินปูนที่มีฟอสซิลจากการทับถมของตะกอนคาร์บอเนตในทะเลจากซากสิ่งมีชีวิตเช่นปะการังและกระดองสัตว์ทะเลที่ทับถมกันและตกผลึกเป็นแร่แคลไซต์ โถงกลางโบสถ์ยาว 93 เมตรและสูง 20 เมตรเป็นหนึ่งในโบสถ์ที่มีโถงกลางที่ใหญ่ที่สุดในตอนใต้ของเยอรมนีด้านบนมีหอระฆังสามารถชมทัศนียภาพของเมืองเนิร์ดลิงเงนและพื้นที่หลุมอุกกาบาตเนิร์ดลิงเงนริสได้การศึกษาทางภูมิศาสตร์และธรณีวิทยามีประเด็นสำคัญสองเรื่องคือทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลโลกและคนเพราะฉะนั้นการที่อุกกาบาตตกมาโลกไม่ใช่เรื่องปรัมปราหรือเทพนิยายแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่ตกลงมาบนโลกบอกสิ่งต่างๆเช่นบอกความเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกและผลกระทบที่เกิดขึ้นบนโลกและโลกสามารถฟื้นตัวได้อย่างไรเป็นกระบวนการที่มนุษย์จะได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้เราศึกษาหินดูส่วนประกอบของหินกลายเป็นการศึกษากำเนิดของโลกและจักรวาลด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองเนิร์ดลิงเงนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพอาทิข้าวหอมมะลิอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผ้าห่มและยาสามัญประจำบ้านจำนวน500ชุดมอบแก่กองทัพภาคที่ 2 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์รักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติโดยมีพลตรีปิยพล ฐิตวัฒนานนท์รองแม่ทัพน้อยที่ 2 เป็นผู้รับมอบสิ่งของพระราชทาน ในการนี้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษได้เชิญพระกระแสความห่วงใย
องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
ทรงมีความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่ 2
กรมพระศรีสว่างควัฒนวรคดีราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ
ที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่ 2 ที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และรักษาความสงบเรียบร้อย ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
ให้ได้รับทราบ ยังความปลื้มปิติในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้าน
องคมนตรีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริที่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ที่โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 มิถุนายน 2568 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานโครงการตามพระราชดำริ 116 โครงการและโครงการขยายผลอีก 62 โครงการในพื้นที่อนุรักษ์ทั่วประเทศสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และการฟื้นฟูแหล่งน้ำของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโครงการพระราชดำริมีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพระราชดำริให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืน ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ป่าอนุรักษ์สู่การขยายผลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสนับสนุนงบประมาณแก่ชุมชนในการประกอบอาชีพอาทิโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 4 สุราษฎร์ธานีนำเสนอกลุ่มไม้กวาดดอกอ้อบ้านห้วยในร้อยจังหวัดระนองและกลุ่มเลี้ยงผึ้งบ้านเบญจาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราชนำเสนอกลุ่มจักสานเตยปาหนันบ้านร่าหมาดอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่และกลุ่มจักสานกระจูดจังหวัดนครศรีธรรมราช มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพัฒนาโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนา โดยดร.สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับสถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลงนามความร่วมมือในการพัฒนาและส่งเสริมนวัตกรรมทางสังคม รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของชุมชน ผ่านการศึกษา โครงการภาคปฏิบัติ และการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจการทำงานของมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งดำเนินงานสืบสานพระราชปณิธาน สนองพระราชดำริ ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ทั้งนี้สถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดสอนระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขานวัตกรรมบูรณาการ เป็นหลักสูตรนานาชาติ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง เป็นผู้นำแห่งอนาคต มีทักษะสามารถเป็นผู้ประกอบการตามความต้องการของอุตสาหกรรมและสังคม อย่างมีประสิทธิภาพ พุทธศาสนิกชนลงนามถวายสักการะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันนี้ที่บริเวณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พุทธศาสนิกชนทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ รวมทั้งผู้แทนหน่วยงานอาทิ นักเรียนคณะชมรมครูเก่า ศิษย์เก่า โรงเรียนราชบพิตรและราชบพิตรสมาคม กองบัญชาการกองทัพบก กองบัญชาการกองทัพเรือ กองบัญชาการกองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมศุลกากร สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ไปถวายเครื่องสักการะ ทั้งพานดอกไม้ พวงมาลัย ผ้าไตร พร้อมกับลงนามถวายสักการะ หน้าพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2568 ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการบรรเทาทุกข์ต่างๆ รวมถึงเลื่อมใสศรัทธาในพระจริยวัตรและพระเมตตาที่ทรงมีต่อประชาชน โดยผู้ที่ไปลงนามถวายสักการะจะได้รับพระรูป สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่ด้านหลังพระรูปมีลายพระหัตถ์ธรรมภาษิตเป็นพระคติธรรมประธานสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจและเป็นสิริมงคล รวมทั้งหนังสืออมฤตพจนา พุทธศาสนสุภาษิตของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ประยุตโต ให้นำไปศึกษาเพื่อเป็นสุภาษิตประจำใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนสร อมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ